ให้นะคะทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ช่องอาชากด subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ กด subscribe ให้ชาหน่อยนะคะ ชาตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะคะ และคลิปนี้นะคะชาเชื่อว่ามีใครหลาย ๆ คนน่าจะรออยู่หรืออยากดูนะคะ เพราะชาชาเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากจะดูรีวิวเหลือเกิน แต่ว่าคลิปหายากมากๆ เพราะอะไรเพราะวัคซีนตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยค่ะ คลิปนี้ชาจะมารีวิวการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ คือซิโนฟาร์มแบบเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเป็นเหมือนวัคซีนทางเลือกหรือว่าใช้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าชาชาเนี่ยก็ได้ไปฉีดมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สาม หลังที่ฉีดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวชาชาเนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับซิโนฟาร์มให้คร่าวๆก่อนนะคะ แต่ว่าชาชาเนี่ยเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะชาชาไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ วัคซีนซิโนฟาร์มหรือ บี บี ไอ บี พี ซี เอ อาร์ วี นะคะ ถูกผลิตขึ้นที่ประเทศจีน โดยบริษัทซิโนฟาร์มนะคะ เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตาย มีวิธีการผลิตแบบ inactivated vaccine นะคะ มีความปลอดภัยสูง ใช้กับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ โดยมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่มีอาการโดยรวมถึง เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรงนะคะ เทคโนโลยีที่เขาใช้ทำวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่เคยใช้มาแล้วในแบบวัคซีนดั้งเดิมนะคะ อย่างเช่นวัคซีนไวรัสตับอักเสบ เอ และวัคซีนที่เป็นชนิดเชื้อตายแบบนี้นะคะ ก็จะมีต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูง เนื่องจากจะต้องเพาะเลี้ยงเชื้อในห้องปฏิบัติการระดับสูงสำหรับซิโนฟาร์มนะคะ ก็ต้องฉีด สอง เข็มนะคะ โดยเข็มที่สองเนี่ยจะห่างจากเข็มแรกประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ค่ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วชาชานะคะก็ vaccinated แล้วนะคะ หรือว่าไปฉีดมาแล้วเดี๋ยวชาชานะคะจะให้ดูคลิปตอนที่ชาชาไปฉีดค่ะ
ชาชาก็ไปกับพี่ผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ ก็นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะให้เริ่มกรอกเอกสารนะคะ ก็ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ใบยินยอมว่าฉีดวัคซีนนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ชาชาเนี่ยไปฉีดที่โชว์ ดี ซี นะคะ ก็จะวนขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นจุดวัดความดันนะคะ ทุกคน ซึ่งชาชาก็ตกใจมาก คือเขาแบบใช้เครื่องวัดไม่ต้องใช้คนนะคะ เราก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกให้ผ่อนคลายนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีสลิปออกมาเลยทุกคน ก็คือเอาสลิปอันนี้นะคะ ไปให้พี่พนักงานเขาตรวจได้เลยค่ะ พอเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เดินไปวัดไข้นะคะ พอปกติทุกอย่างนะคะ ก็สามารถไปต่อได้นะคะ ที่จุดเช็คอินนะคะ นี้เป็นจุดก่อนที่เราจะได้ฉีดแล้วนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งรอนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องขยับไปตามคิวเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะต้องเตรียมเอกสารแล้วก็บัตรประชาชนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คือตอนนั้นชาก็กลัวแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ พอถึงคิวเรานะคะ เราก็เอาเอกสารไปให้พี่เขาตรวจความถูกต้องนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สามารถเดินเข้าไปในห้องฉีดวัคซีนได้เลยค่ะทุกคน คือคนน้อยมากนะคะ วันนั้นน่ะชาก็เลยได้ไปนั่งที่เก้าอี้ฉีดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ชาก็ถามพี่เขานะคะว่าฉีดมาเยอะหรือยังนะคะ วันนี้เขาบอกว่านับไม่ถ้วนเลยนะคะ แค่วันนี้แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องฉีดนะคะเขาก็บอกว่าเจ็บนิดนึงนะคะชาก็เลยกลัวก็เลยขอมือเอ่อพี่ผู้จัดการนะคะ ปกติไม่เคยฉีดวัคซีนโดยที่ไม่มีมือที่แบบให้กุมไว้ให้อุ่นใจอะทุกคน และพี่เขาก็เริ่มจะจิ้มเข็มลงไปนะคะ คือตอนแรกอะมันก็รู้สึกถึงเข็มนั่นแหละว่าเข็มเล็กๆ แบบเล็กมากอะกำลังจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเจ็บตอนที่แบบยาเข้าไปทุกคน แต่ว่าเร็วมากนะคะ แต่พอฉีดเสร็จอะเหมือนแบบแขนซ้ายหายไปทุกคน คือไม่มีแขนซ้ายอีกแล้ว เหมือนมันชาไปเลยอะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินไปนั่งตรงที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นจุดสังเกตอาการนะคะ สักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าเราไม่ได้รู้สึกอะไรที่มันผิดปกติมากนะคะ ก็สามารถกลับบ้านได้นะคะทุกคน
และนั่นก็คือคลิปที่อาชาไปฉีดวัคซีนมานะคะทุกคนชาก็ไปที่โชว์ ดี ซี นะคะก็อย่างที่เห็นอย่างแรกก็จะมีการนั่งรอคิวนะคะแต่ว่าวันนั้นที่ชาไปคนไม่เยอะซึ่งอาชานะคะไปในนามบริษัทของ Sense Entertainment ซึ่งอาชาเนี่ยไปร่วมงานแบบถ่ายรายการให้เขาแบบบ่อยอยู่แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รวมชื่อชาชาเข้าไปด้วยนะคะจริงๆพี่ผู้จัดการอาชาเป็นคนแบบจัดการให้นะคะก็ดีใจมากๆเพราะว่าคือตอนแรกชาชาก็ลง Astra ไว้แหละแล้ววันที่พี่ผู้จัดการอาชา confirm Sinopharm ให้อะ Astra คือชาก็แบบเฮ้ยฉีดอะไรดีอะแล้วพอเข้าไปดูในแอป Astra ก็คือแบบฉีดไม่ได้แล้วคุณถูกเลื่อนไปเป็นกลุ่มแรกของเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะก็คือ Sinopharm เลยนะคะคือจริงๆอ่ะชาชาเป็นคนกลัวความเจ็บทุกรูปแบบนะคะแล้วก็กลัวความเจ็บปวดหลังการฉีดวัคซีนด้วยชาชาเคยทำคลิปเอ่อที่มีรถเอ่อพยาบาลมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่บ้านอาชานะคะถ้าใครไม่ได้ดูก็ย้อนดูได้คือกลัวมากนะคะซึ่งจำได้ว่าหลังฉีดคือปวดแขนปวดทั้งแขนทุกคนแบบขยับไม่ได้ประมาณสามวันอ่ะแล้วก็ไม่ได้ป่วยนะคะแต่ว่าชาก็คือกลัวจากครั้งนั้นแล้วก็ที่บ้านอาชาน้องชายน้องสาวเอ่อมามีนะคะพี่เลโอเนี่ยก็คือฉีดแอสตราหมดแล้วทุกคนนะคะคือน้องชายชากับพี่เลโอก็คือจะไม่ได้ป่วยมากไม่ได้แบบไข้ขึ้นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกแบบปวดหัวนิดหน่อยแล้วก็หายไปแบบภายในวันรุ่งขึ้นนะคะแต่ว่าน้องสาวกับมามีอาชาคือป่วยนะป่วยประมาณสองวันมีไข้แล้วก็แบบคือดูป่วยอะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอาชาก็กลัวว่าถ้าชาฉีดชาอาจจะไม่สบายหรือเปล่าแต่ว่ามันก็อาจจะแปลว่าวัคซีนนั้น effective คือมีการแบบตอบสนองจากร่างกายอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่านั่นแหละชาชาก็เลยได้ไปฉีดซิโนฟาร์มนะคะก่อนไปฉีดชาก็หาข้อมูลเลยนะคะว่ามีใครป่วยไหมหรืออะไรแต่มันไม่มีเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลทุกคนไม่ใช่ไม่มีใครป่วย <laughs> คือป่วยหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าวัคซีนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ชาชาเนี่ยไปฉีดน่าจะแบบไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะที่วัคซีนเข้ามาเลยมันยังไม่มีรีวิวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คลิปนี้เนี่ยชาชาเนี่ยก็พาไปดูขบวนการฉีดวัคซีนซึ่งชาทึ่งมากเดี๋ยวนี้เขาแบบวัดเออเขาเรียกอะไรนะวัดความดันเองได้แล้วอะไม่ต้องมีแบบพยาบาลวัดนะคะก็ Amazing มากชาจะเล่าให้ฟังนะคะชาชาเจ็บตอนที่ฉีดนะคือชารู้สึกว่าเข็มมันเล็กมากทุกคนแต่ว่ามันจะปวดตอนที่เดินยานะคะแล้วก็ชาชาเนี่ยได้เห็นคลิปการฉีดวัคซีนของคนไทยเต็มไปหมดเลยชาก็เลื่อนดูใน TikTok บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเขาฉีดนานมากคือการเดินยาแบบช้าและนานชาก็กลัวมากคือแบบอย่างต่ำอ่ะสิบวินาทีอ่ะแต่ว่าวันที่ชาไป ฉีดนะคะเขาเดินยาแบบรวมปักเข็มแล้วนะหกวินาทีเท่านั้นนะคะก็จริงจังปะนับแบบละเอียดมากนะคะโอเคนะคะหลังจากที่ชาฉีดเสร็จปุ๊บชาไปถ่ายรายการซึ่งตอนแรกจะยกกองแต่ว่าคนเลื่อนไม่ได้ชาชาก็เลยต้องไปถ่ายนะคะชาก็กลัวจะไม่สบายเพราะไม่รู้เลยว่าจะไม่สบายหรือว่าจะสบายดีจากซิโนฟาร์มว่ามันไม่มีรีวิวใช่ไหมคะคือเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคนที่กินกาแฟตามปกติทุกวันเนี่ยกินกาแฟได้จะไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรงแต่ถ้าไม่กินกาแฟเลยแล้วแบบนานๆกินทีอ่ะอาจจะมีแบบการสูบฉีดเลือดมีลิ่มเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรกินแต่ชาชาไม่รู้ทุกคนไม่รู้เลยอ่ะชาชาฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บชาลงไปสตาร์บัคแล้วก็ซื้อกาแฟเย็นมานั่งกินในรถเลยนะคะพอชาชาไปถึงกองอ่ะพี่ที่แบบสนิทกันแบบชาจะกินกาแฟไม่ได้นะชาชาเป็นคนไม่กินกาแฟอยู่ๆจะมากินแบบหลังจากฉีดเราก็แบบตกใจแล้วเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ยอะไรอย่างงี้นะคะคือนั่นแหละพอชาไปถึงกองใช่ไหมคะเขาก็ริบแล้วก็ยึดกาแฟชาไปแล้วก็ให้ชาดื่มน้ำเยอะๆเยอะๆนะคะชาชาก็เลยกลัวชาก็เลยกินพาราดักเอาไว้นะคะก็หลังจากฉีดประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะชากินพาราเม็ดแรกแล้วชาก็ตั้งนาฬิกานะคะอีกสี่ชั่วโมงกินเม็ดที่สองนะคะคือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ากินเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะอันนี้คือแล้วแต่คนนะทุกคนว่าอยากกินยาดักไว้ไหมหรืออะไรแบบนี้ซึ่งอาชาเป็นคนที่กลัวความเจ็บอย่างทำฟันหรือปวดฟันมากๆเนี่ยชาจะกินพาราไว้ไม่ให้แบบยาหมดฤทธิ์เลยอะแต่ว่าก็คือกินห่างกันสี่ชั่วโมงตามคำแนะนำนะคะก็วันนั้นหลังจากกาแฟหายไปก็กินไปหนึ่งเม็ดอีกสี่ชั่วโมงถ่ายทำอยู่ก็กินอีกหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนไม่ปวดไม่ป่วยไม่อะไรเลยคือแขนอะมันไม่ได้ปวดทั้งแขนเลยนะทุกคนไม่รู้สึกว่ามันปวดแขนแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่ควรใช้แขนเพราะมันอาจจะปวดได้ชาก็เลยเออไม่ค่อยได้ใช้แขนซ้ายวันนั้นนะคะจะใช้เบาๆบ้างแต่ว่าถ่ายรายการพี่ธัญญาพี่ธัญญาก็มีแบบตบไหล่ตรงที่ฉีดมาบ้างนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะไม่ได้รู้สึกเจ็บมากแต่ก็รู้สึกว่าเอออะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละแล้วเสร็จพอชาชาถ่ายทำเสร็จชาก็กลับบ้านใช่ไหมคะตอนนั้นไปประมาณทุ่มครึ่งก็กินข้าวปกตินะคะไม่มีอะไรเลยไม่รู้สึกป่วยใดๆนะคะแล้วก็ก่อนนอนนะชากินพาราหนึ่งเม็ดนะคะก็นอนประมาณเที่ยงคืนซึ่งปกติชานอนประมาณเออตีสองตีสามนะคะมันดึกมากไม่ดีนะคะนั่นแหละชาก็นอนเที่ยงคืนวันรุ่งขึ้นตื่นมาชากลัวมากเพราะว่าชาชาเนี่ยเห็นรีวิวแอสตราแล้วก็ซีโนแวคว่าวันรุ่งขึ้นจะเมื่อยตัวเหมือนไม่เคยเมื่อยมาก่อนและไม่อยากใช้ชีวิตเลยชาพอรู้สึกตัวชาตื่นขึ้นมาชาก็แบบขยับแขนเฮ้ยไม่เมื่อยไม่เมื่อยไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคนชาก็อ่ะโอเคงั้นเราคงไม่เมื่อยแขนแล้วล่ะพอตื่นขึ้นมานะคะก็ปกติเลยก็คือไม่มีอาการใดๆไม่ได้ปวดหัวไม่ได้หิวไม่ได้มีไข้ไม่ได้ปวดแขนหรืออะไรเลยนะคะคือวันที่สองจะยังรู้สึกว่าแบบไปฉีดวัคซีนมาแต่ก็คือไม่ได้ปวดแขนทุกคนแต่คือเรารู้ในใจไงเราก็เลยจะระแวงไปเองชาก็เลยกินพาราหนึ่งเม็ดตอนที่ชาตื่นนะคะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยชาก็ถ่าย unbox อะไรเงี้ยมันก็จะใช้แขนเยอะชาก็เลยกินแก้แบบกลัวปวดนะก็กินไว้ก่อนหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็วันนั้นก็ผ่านไปได้นะคะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็วันที่สองหลังฉีดวัคซีนนะคะก็คือเมื่อวานนะคะไม่มีอะไรเลยทุกคนไม่ไม่รู้สึกอะไรที่มันแตกต่างไม่รู้สึกป่วยสักนิดเลยที่บ้านก็แบบเฮ้ยนี่ไปฉีดมาจริงๆหรือเปล่าฉีดน้ำเปล่าอ่ะทำไมไม่เป็นอะไรเลยอะไรเงี้ยคือเขาก็ฉีดยาแหละแต่ว่าคือซีโนฟาร์มตามที่ชาอ่านเขาบอกมันมีผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงนะคะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะทุกคนว่าร่างกายตอบสนองยังไงนะคะสำหรับชาชาถือว่าก็โชคดีไม่ไม่ได้ป่วยไม่ได้ต้องมาแบบรักษาตัวหลังจากการฉีดวัคซีนนะคะและแขนก็ไม่ได้ปวดวันที่สองหลังฉีดก็ผ่านไปปกตินะคะแต่ คืนนั้นอะคือเมื่อคืนที่ผ่านมาชาชาตัดต่อคลิปทุกคนแล้วชาชาก็นอนทับแขนตัวเองชาก็ตะแคงใช่ไหมชาก็ทับแขนนี้โดยที่แบบลืมไปเลยทุกคนแล้วพอชากำลังจะแบบนอนอะชาก็รู้สึกปวดทุกคนแต่มันไม่ได้ปวดทั้งแขนนะทุกคนมันปวดแค่หนึ่งจุดที่เขาจิ้มเข็มไปอะคือมันก็ทนได้มันไม่ได้ปวดแบบปวดเวอร์วังนะแค่รู้สึกว่าเออเราทับตรงเนี้ยที่เขาเพิ่งฉีดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อ่ะตอนกลางคืนก็นอนไปนะคะพอตื่นมาเป็นวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าชาชาไปทับเขานะคะแต่ก็คือใช้แขนได้ปกติไม่ได้รู้สึกปวดเมื่อยหรือว่าจะต้องไม่ใช้แขนแล้วนะคะชาก็ถักสร้อยข้อมือออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถักดึงได้ปกติเลยนะคะไม่รู้สึกปวดหรืออะไรเลยทุกคนคือแบบโอเคมากๆนะคะต่างจากไข้หวัดใหญ่ที่เคยฉีดวันนั้นมาโอ้โหปวดแบบสามวันนะทุกคนแบบแขนทั้งแขนร้าวไปหมดนะคะก็นี่ก็คืออาการทั้งหมดนะคะก็คือไม่มีอาการอะไรเลยนะคะสำหรับซิโนฟาร์มนะคะก็จริงๆแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะทั้งก่อนไปฉีดแล้วก็หลังไปฉีดนะคะแล้วก็อย่ากินยาแบบพวกยาพาราหรืออะไรเงี้ยก่อนไปฉีดนะคะนี่ก็คือเป็น basic อยู่แล้วที่เขาแนะนำคือชาเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศแพ้ขนแมวอะไรเงี้ยชาจะมีแบบอาการแพ้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะวันที่ชากลับมาชาก็แพ้เหมือนกันเพราะว่าชาชาอยู่ในห้องที่มีแมวนะคะชาก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการฉีดซิโนฟาร์มนะคะเพราะชาก็แพ้ทุกวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็สำหรับยาแก้แพ้เนี่ยชาก็ไป search มาว่ากินได้ไหมเพราะว่าคืนก่อนที่ฉีดชารู้สึกว่าชาคัดจมูกมากๆชาก็ไปอ่านเขาบอกว่ากินได้ยาแก้แพ้นะคะนี่คืออ่านจากอินเทอร์เน็ตนะทุกคนแต่ต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะคือเขาบอกกินได้ถ้าแบบเป็นยาแก้แพ้และกินประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าสมมติถ้าเราไม่กินอะแล้วเราเกิดแบบแพ้วัคซีนมันก็จะรุนแรงมากขึ้นนะคะแต่ว่าคืนนั้นน่ะก็คืออาการหายไปเองชาก็เลยไม่ได้กินนะคะแล้วก็เวลาเราฉีดวัคซีนเสร็จนะคะเราสามารถเข้าไปในแอปหมอชนะได้แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรเงี้ยเขาก็จะบันทึกให้เรานะคะว่าเราเนี่ยได้ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ อาทิตย์นะคะพี่ผู้จัดการก็จะมาตามให้ไปฉีดอีกหนึ่งเข็มนะคะซึ่งมันก็ก็กลัวนะเพราะว่าโอเคเข็มแรกเราผ่านมาด้วยดีไม่ได้มีอาการอะไรใดๆนะคะแต่ว่าเข็มที่สองเนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าจะป่วยไหมเพราะเพื่อนอาชาฉีดไฟเซอร์เข็มแรกก็คือไม่เป็นไรเลยเข็มสองคือป่วยหนักมากนะคะก็คือไม่รู้ว่ามันแล้วแต่คนเหมือนกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็คือมาอัปเดตว่าไม่ได้มีอาการอะไรเลยคือสำหรับภูมิอ่ะแล้วก็แต่ละวัคซีนอ่ะชาชาไม่แน่ใจเลยจริงๆนะคะเพราะว่าคนรอบตัวชาอย่างที่บ้านก็ฉีดแอสตรานะคะคนที่ชารู้จักก็ฉีดซีโนแวคคือมันมีหลายแบบหลาย detail มากๆที่เราไม่สามารถหาข้อมูลที่แบบถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นแบบเรื่องภูมิหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับชาชาก็เออตอนนี้คือยังไม่ได้ไปเจาะเลือดตรวจภูมินะคะแต่ว่าชาชาเนี่ยเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปนะคะไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้แต่ว่าชาคิดว่าจะไปทำหลังที่ชาเนี่ยฉีดครบสองเข็มของซิโนฟาร์มนะคะชาจะได้ตรวจภูมิไปด้วยเลยนะคะว่าแบบขึ้นไหมหรืออะไรเงี้ยต้องขึ้นบ้างนะเจ็บตัวแล้วนะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปชาชานะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นข้างล่างได้นะคะเดี๋ยวชาชาจะเอามาตอบให้ถ้าชาชามีคำตอบให้นะคะแล้วก็ตัวซิโนฟาร์มเนี่ยได้รับการรับรองจาก เอช ดับเบิลยู โอ นะคะหรือว่า World Health Organization แล้วด้วยนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะไว้ใจได้ค่ะโอเคไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ชานะคะแล้วก็ไปตาม ไอ จี นะคะแล้วก็ TikTok ของชาด้วยนะคะบ๊ายบาย